ผมเพิ่งนึกออกผมเพิ่งนึกขึ้นได้พูดถึงการมอบโอนสิทธิ์เนี่ยจากส่วนบุคคลเป็นสาธารณประโยชน์
อืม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 
เราก็พยายามประชาสัมพันธ์มาตลอดแทนเทศบาลบางปูเขาเนี่ยแหละคือไม่ได้แทนหรอกเขาก็ฝากเรามาแล้วก็พูดไป
ครับ
ว่าหลักเลยนะครับเน้นย้ำกันอีกทีว่าทางเทศบาลตำบลบางปูเนี่ยจะทำโครงการอะไรแล้วแต่พื้นที่ตรงนั้นต้องเป็นสาธารณประโยชน์นะฮะเพราะต้องบอกอย่างนี้ว่ามีพ่อแม่พี่น้องชาวตาปูเนี่ย
อืม
เวลาเรา ประชาสัมพันธ์เรื่องถนนหนทางอะไรก็ดีแล้วจะมีคอมเมนต์ก็ดีมาทาง inbox ก็ดีทำไมเมื่อมันทำให้ฉันบ้างนะ วันนี้ฉันจะได้ทำไหมชาตินี้ฉันจะได้เห็นถนนที่ดีไหมอ่ะ
อื้อฮือ
บางทีมันเป็นเราก็อุ๊ยสะดุ้งนะสะดุ้งตกใจเลย
คำแบบนี้นะมันเจ็บปวดนะ
เรา ก็
<chuckles>
เราพยายามบอกครับว่าท่านตรวจสอบสิทธิ์ตรงนั้นก่อน
อา
นะครับว่าสิ่งที่ท่านเดือดร้อนถนนที่ มันผุพังถนนที่ไม่มีความแสงสว่างเนี่ย
อืมๆๆๆ
เริ่มต้นอย่างแรกนะฮะ ว่าเป็นสาธารณประโยชน์หรือเปล่า
หรือเปล่า อืม
อ่ะไป step ที่2ถ้ามันไม่ใช่สาธารณประโยชน์ ท่านผู้ร้องตาปูผู้ร้องช่วยเป็นหูเป็นตาแทนเทศบาลก็ได้ เป็นตัวแทนของชุมชนของท่านก็ได้นะ
อืม
ไปติดต่อกับ บุคคลนั้นๆที่เป็นเจ้าของที่
อืม อืม
ไปลองสอบถามเบื้องต้นก่อนว่าทำไมเหตุใด
อืม
ถึงไม่มอบโอนสิทธิ์ตรงนี้ให้เป็นของสาธารณประโยชน์เขา
อืม
ความจริงแล้วอาจจะมีความดูแลว่าเขามั่นใจว่าเขาดูแลพื้นที่เขาได้
อืม
แต่
หรือไม่รู้
หรืออาจจะไม่รู้หรือมันมีหลายๆปัญหาครับมันมีหลายๆอย่างหรืออาจจะเจ้าของสิทธิ์จริงๆเนี่ยอาจจะถึงแก่ความมันตก
ตุยเย่
ตุยเย่แล้ว <laughs> แล้วก็มาตกอยู่รุ่นลูกรุ่นหลานที่นี่รุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
อา
ท่านผู้ร้องเป็นสื่อกลางเป็นคนกลางครับลองเดินถามไล่ดูสิทธิ์เลย ว่าท่านเนี่ยไปเถอะรวบรวมรายชื่อหรือจะพาคนที่เขามีอำนาจโดยจริงเนี่ยพร้อมเอกสารโฉนดที่ดินเนี่ยตัวจริงๆเนี่ย
อืม อืม อืม
ถือเข้ามาคุยกับทางเทศบาลเขาจะได้ดำเนินการให้ท่านได้ถูกต้อง
อืม อืม
อันนี้ฝากนะครับ
อืม
ครับผม
ก็เป็นเรื่องที่พื้นฐานจริงๆนะพื้นฐานจริงๆของ
เพราะเราก็ปวดใจอ่ะพอเราโพสต์ภาพการทำงานเราเป็นสื่อกลางเราบอกแล้วเราสื่อกลางเราพอเห็นเจอคำแบบไม่รู้ว่าชาตินี้จะมีแบบโอ้ย
อืม
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าท่านตุเย่ไปวันนี้พรุ่งนี้ชิปเลยเกิดขึ้นกับเราแล้วบางปูยั่งยืนเสียดายเราไม่ได้ทำให้เขาเสียดายอ่ะ
อา <chuckles> <laughs>
เสียดายเรายังไม่มีโอกาสทำให้ท่านเห็นว่าถนนมันต้องดีได้
ทำไม่ทัน <chuckles> ตุยเย่ไปเสียก่อน
ตุยเย่ซะก่อน
<chuckles>
นะครับช่วยกันช่วยกันช่วยกัน